ไม่ทิ้งคอนเซปต์ อุ้มลักขณาเสิร์ฟเดรสรัดรูป อวดเต้าบึ้มล้นทะลัก แซ่บเผ็ดจนชาวเน็ตอดใจไม่ไหวรีบแห่ซูม เรียกว่ายืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่ที่ไม่มีใครสามารถโค่นเธอลงได้เลยจริงๆนะคะสำหรับนักแสดงสายแซ่บอุ้มลักขณาที่ไม่ว่าจะใส่ลุคไหน เสื้อผ้าตัวไหนก็ดูเผ็ดดูแซ่บตลอดเวลา ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแห่ซูมกันไม่ไหว เมื่อสาวอุ้มฟาดลุคเซ็กซี่ขยี้ใจ ที่ใครเห็นต้องเหลียวหลังเดินกลับมาเลยทีเดียว โดยลุคนี้มาแนวเรียบเผ็ดเบาๆ ที่ดูไม่เยอะ แต่ก็แซ่บไม่เบา นุ่งชุดเดรสสีส้มรัดรูป โชว์ให้เห็นรูปร่างที่ fit and firm สาดความแซ่บอวดเต้าอกบึ้มทะลักล้นฟ้า โพสท่า inner จัดเต็มสุดพลัง บอกเลยนะคะว่าไม่ทิ้งคอนเซปต์เจ้าแม่สายแซ่บจริงๆจ้า